ช่วยชม ที่แต่งหน้าให้ แจ่มมากไหม
น้ำเกลือก็ได้
อ๋อ
เอออันนั้นแหละ ใช่
ไปร้องเพลงกันนุ่นค่ะ ไปที่
อืม
เดี๋ยวขวัญไปเองก็ได้ค่ะพี่อ๋อง
อืม
ได้ครับ
พ่อจะพาไปจัง
แต่ขวัญยังไม่เก่ง
ศึกษาที่
เอาค่ะนะ
โอเคไปเดี๋ยว
ทุกคนรีบกดเข้าไปในกลุ่มปิดเร็วตอนนี้ จะห้าพันแล้ว
ดูนี่เห็นไหมพ่อมาทางไหน
สีฟ้าสวยมาก
ช่วยกันเข้าไป ซื้อบัตรกลุ่มปิดนะทุกคน
เร็วจะห้าพันแล้ว ร้อยยี่สิบเก้า
กี่พันแสนแตกคะ
ไม่รู้นะเห็นเขาบอก
นุ่นเอาเล็บออกแล้วนั่นเด็ก ต้องจับมันใส่ใหม่มั้งนี่
มันทำอะไรไม่ถนัด
ไปต่อดีกว่านี่ของอย่างนี้ยังอยู่อยู่เลยเนี่ย ต่อให้มันสวยๆดูเป็นเล็บดึง เล็บมึงเหมือนมันไม่เต็มใจเป็นเล็บอะ
เดี๋ยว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 
ห้าพันห้าหมื่นอ่าถ้าได้ห้าพันก็จะได้ใช่ไหมห้าหมื่น
ไม่รู้
อ้ายไปหมดเลยคือว่า อ้ายหมูมีไฟกัน
เราชมตรงนี้ก่อนค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ทำไมเราถึง